ต้นลำเจียดต้นต้องมนตำนานเนียงด็อฮฺ ธม โอ้เขามีอะไรขายบ้าง
มีน้ำ
โอ้เมืองไทยโดนแล้วปีน
หมดแล้วล่ะค่ะ น้ำเลย
โอ้นี่
สมุดเยี่ยมอ๋อก็มีสมุดเยี่ยม
อันนี้มือชุดประมาณนี้
อันนี้น่าจะแจกให้แล้วนะ
มือชุด 3 3 ชุดที่เยอะตู
ข้างลือเขาฟ้อง
ทางเลื่อนไปไหม
ข้างลือภาษา
โอเค
โอ้นุ่ยเนาะเนี่ย
จ้า
โอ้
ก็มอบเพื่อนไป พูดไปเรื่อยโอ้ยจ่อย
แม่มคุยมัวแต่แม่มัวกับมัวพังโปน
จ้าตามมัวปรับซ้ำ
จ้าตังยมมันนี่นะถ้าเกิดอันเจ้
นี่
มัวเปลี่ยนหนึ่งกัลกิเกิดการมัวพังโปนเป็นลำ
จ้า
โอ้
แม่มโอ้ยโจลแต่อิน
มัวปรหอยไตรเนาะ
โอ้ดอกบัว
เกินตัวเส้นลมจะเธอมา
อันนี้คือต้นลำเจียดต้องมนนะคะต้นลำเจียดต้องมนที่ เกิดมาพร้อมๆกับปราสาทเขาว่างั้นนะ แล้วก็เป็นต้นลำเจียดนะคะตามตำนานว่าพระนางศรีจันทราเนาะพระนางศรีจันทราหรือราชวงศ์พระจันทร์นะคะเจ้าหญิงแห่งภูมิโปนได้ปลูกต้นลำเจียดเสี่ยงทายก่อนที่นางจะจากภูมิโปนนี้ไปเป็นมเหสีของกษัตริย์แห่งนครนายพรานจยาทปุระนะคะถ้านางไม่ได้กลับขอให้ต้นลำเจียดนี้อย่าออกดอกนับตั้งแต่นั้นมานะคะต้นลำเจียดนี้ก็ไม่ได้ออกดอกอีกเลยซึ่งโดยปกติแล้วต้นลำเจียดเนี่ยต้องออกดอกนะคะแต่ต้นลำเจียดที่นี่นะในประวัติศาสตร์เนี่ยไม่เคยออกดอกเลยอันนี้ก็เป็นต้นหนึ่งนะคะที่ถือว่าเป็นตำนานนะคะเป็นความเชื่อแล้วก็ผูกมาตั้งแต่ เกิดมาพร้อม ปราสาทภูมิโปนซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกพอสมควรนะที่ว่าต้นลำเจียด ต้นอะไรบ้างที่ไม่เป็นดอกเป็นผลเนาะทุกอย่างที่นี่เป็นดอกเป็นผลหมดเลยนะคะยกเว้นต้นลำเจียดที่นี่ที่เดียวที่ไม่เป็นดอกไม่เป็นผลนะคะไม่ออกดอกไม่ออกผลอะไรนะคะก็จะเกิดดอกอย่างเงี้ยอยู่นะคะ โอ้ก็จะเกิดต้นอย่างเงี้ยอยู่นะคะตลอดเนี่ยนะคะก็จะไม่มีอะไรไปมากกว่านี้นี่คือต้นไม้เสี่ยงทายเป็นต้นที่มีความสำคัญนะคะเป็นต้นที่มีความสำคัญที่ บอกได้ถึงเรื่องราวความเป็นมาความสำคัญแล้วก็ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะทางวัฒนธรรมแล้วก็ในเดือนเมษายนก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงของทุกปีนะคะก็จะมีดารานักแสดงคนสำคัญของจังหวัดแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะในอำเภอแต่ละที่นะคะก็จะเดินทางมาเปิดงานมาโปรโมทนะคะ อันนี้ก็คือเทศกาลชุมชนท่องเที่ยวสะพานรักเนียงด็อฮฺ ธมนะคะที่จัดทำขึ้นเนี่ยก็ถือว่าสวยงามนะคะแล้วก็ ภายใน นะคะภายในเนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งในการที่จะ ให้เราเห็นน้ำนะคะ มีน้ำแล้วก็อาจจะจัดเป็นพิธีลอยกระทงนะคะต่างๆได้นะคะ แล้วก็ สามารถทำให้เป็นที่ท่องเที่ยวนะคะต่างๆได้นั่นเองเนาะ สวยงามครบครันนะคะฐานคติกำเนิดที่มาความสำคัญความเป็นมานะคะของเนียงเดาะธมณปราสาทภูมิโปนกับต้นลำเจียดนะคะมนต์ขลังที่ไม่เคยออกดอกเพราะพระนางไม่เคยกลับมาเลยตั้งแต่ได้ไปแต่งงานกับกษัตริย์อีกเมืองหนึ่งแล้วฉะนั้นที่นี่จึงกลายเป็นตำนานความเชื่อและเป็นสถานที่รังสรรค์ขึ้นจากบรรพชนสู่ยุคใหม่ที่มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะทุกท่านสามารถที่จะมาท่องเที่ยวนะคะในสถานที่แห่งนี้แล้วก็ร่วมกันสานต่อสืบสานตำนานนะคะ ให้ตราบนานเท่านานให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมกับลูกหลานตลอดไปกราบขอบคุณและสวัสดีค่ะ